สวัสดีค่ะ นางสาวปริชาติมิทราวงศ์ครูสรชบ้านหนองคูตำบลโพนทองอำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามค่ะ สำหรับรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ รหัสวิชาทช 31001 ระดับมัธยมศึกษา ตอนปลาย วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ผู้คนก็ประสบปัญหา มากมายนะคะ เช่นภัยธรรมชาติที่ทุกวันนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยขึ้นและรุนแรงขึ้นนะคะ วิกฤตการเกิดโรคระบาดอย่างเช่นโรคระบาดโควิด -19 ที่กำลังรุนแรงอยู่ณขณะนี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูจะมานำเสนอคลิปวิดีโอ การใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การใช้ชีวิตอย่างไรให้ผ่านพ้นปัญหาและวิกฤตต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
เราเชื่อว่าทุกคนอยากจะเห็นโลกใบเดียวที่เรามีใบนี้พัฒนาไปในทางที่ดีกว่าเดิม เราคิดแบบนั้นแล้วเราก็ใช้ชีวิตประจำวันของเราไปตามความเคยชิน พอรู้ตัวอีกทีโลกของเราก็กลายเป็นแบบที่เราไม่ได้อยากจะให้เป็นซะแล้ว ทุกวันนี้เราต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติบ่อยและรุนแรงขึ้นกว่าเดิม ผู้คนอดอยากขาดแคลนอาหาร เกิดวิกฤตโรคระบาดคุณภาพชีวิตของประชากรโลกแย่ลงเพราะเราใช้ทรัพยากรธรรมชาติกันอย่างเกินพอดี เราฝันถึงโลกที่ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ตอนนี้เราคงต้องขอเอาตัวเองให้รอดก่อน เพราะปัญหาที่เราต้องเผชิญก็วิกฤตไม่แพ้กันเพราะเราบางคนเรียนจบแล้วไม่มีงานรองรับ บางคนต้องตกงานในวันที่ของกินของใช้กลับราคาแพงสวนทางกับรายได้ บางคนกำลังท้อกับความจนที่ไม่ใช่แค่จนเงินแต่รู้สึก จนหนทางเพราะมองไม่เห็นวิธีที่เราจะหลุดพ้นจากสภาวะนี้ได้เลย ประเทศไทยของเราก็เคยเผชิญวิกฤตมาแล้วครั้งหนึ่งในปีพุทธศักราช 2540 แล้วก็ผ่านมันมาได้ด้วยคำสอนที่หลายๆคนยังคงคุ้นหูปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยทรงตระหนักถึงภัยรอบด้านที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนไทย ในหลวงรัชกาลที่ 9 จึงได้พระราชทานคำสอนที่ออกแบบมาจากคนไทย เพื่อให้คนไทยได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง เพราะเมืองไทยของเรามีดิน น้ำ ป่า อุดมสมบูรณ์ มีทรัพยากรธรรมชาติหลากหลาย เป็นแหล่งผลิตอาหารสำคัญของโลก แล้วนิสัยของคนไทย ก็มีน้ำใจชอบช่วยเหลือกัน เราจึงเหมาะที่จะพัฒนาด้วยความเข้มแข็งจากต้นทุนในบ้านของเราเอง ทำให้เราพึ่งพาตนเองได้ สำหรับเกษตรกรสามารถเดินตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยการทำให้พื้นที่ของเรา สร้างของกินของใช้ที่จำเป็นในชีวิตให้ได้ครบถ้วน ให้เราอยู่ได้อย่างไม่เดือดร้อนก่อน มีเหลือแล้วจะแจกหรือจะขายก็ทำได้ ซึ่งความรู้ต่างๆก็มีให้ศึกษาจากคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ 9 และดูงานได้จากตัวอย่างความสำเร็จมากมาย ครอบคลุมทุกขนาดพื้นที่ทุกภูมิประเทศ ส่วนคนที่ไม่ได้ทำการเกษตรก็ทำได้ด้วยการใช้จ่ายให้พอเหมาะกับรายได้ที่เราหาได้ ลดความต้องการส่วนเกิน และหาความรู้เพิ่ม สร้างรายได้เพิ่ม โดยที่คิดถึงความรับผิดชอบต่อสังคมเป็นหลัก ไม่แสวงหาความร่ำรวยที่ได้มาจากการเบียดเบียนผู้อื่น ส่วนใครที่ไม่มีทั้งงาน ไม่มีรายได้ แล้วยังไม่มีพื้นที่การเกษตร ก็ใช่ว่าจะทำอะไรไม่ได้ เพราะสิ่งที่เรายังมีอยู่คือ ความรู้ ความสามารถ แรงงาน และเวลา เราสามารถใช้ต้นทุนที่เรามีเข้าไปเติมเต็มให้คนที่ต้องการความช่วยเหลือได้ ผลตอบแทนที่ได้อาจไม่ได้มาในรูปของค่าจ้าง แต่เป็นรูปแบบอื่น เช่น ความอยู่รอด หรือโอกาส เราไม่ได้แสวงหากำไรสูงสุด แต่เป็นประโยชน์สูงสุดจากการใช้ต้นทุนที่เรามี เพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดี มีความมั่นคง สร้างสังคมที่พร้อมให้ความช่วยเหลือกัน จะเห็นว่าพอเพียงไม่ใช่แค่การประหยัด แต่เราใช้จ่ายได้อย่างไม่เดือดร้อนผู้อื่นและตัวเราเอง ไม่ใช่พอเพียงแล้วอยู่นิ่งเฉยโดยไม่พัฒนา เราพัฒนาอยู่ตลอดและทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปเพื่อสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนขึ้นมาให้ได้จริงๆ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร ทุกคนก็นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับชีวิตของตัวเองได้ เราไม่ต้องผลิตของใช้ของกินเองทั้งหมด แค่เราเริ่มพึ่งพาตนเองให้ได้1ใน4หรือ 25% ของความต้องการทั้งหมดก็นับว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สังคมที่ดีขึ้น และโลกที่ดีขึ้น จะไม่ใช่แค่ภาพในอุดมคติ เราสร้างสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นจริงได้ด้วยพลังสามัคคีจากพวกเรา คนไทยทุกคน
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอที่ได้ ชมไปแล้วนั้นเพื่อให้นักศึกษาและทุกๆคนได้เรียนรู้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตโดยใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไม่ว่าจะอาชีพอะไรทุกคนก็สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับชีวิตของตัวเองได้นะคะมาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคนค่ะ